ครับ สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
ได้ครับ เรามีบทวิเคราะห์ของตัว SYNEX นะ ก็ต่อเนื่องจาก เอ่อ คอมเซเว่น แล้วก็มี Opp Day ของ SYNEX เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็โดยรวมงบ เอ่อ ผลประกอบการ เอ้ย ไม่ใช่ผลประกอบการ ประชุมออกมาเป็นดี ก็ดีนะ เรายังแนะนำซื้อนะครับ ราคาเป้าหมายอยู่ สิบหกจุดหก บาทนะครับ เรามองว่าทั้ง SYNEX และ คอมเซเว่น เนี่ย มันจะเป็นตัวเล่นที่เรามองเป็น tactical play นะ บน เอ่อ สภาพของตลาด ที่จะผ่อนคลาย จากความกังวลเรื่องสงครามการค้านะครับ ถ้ามีประเด็นนี้เข้ามาเนี่ย สองตัวนี้เราก็มองว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ
อืม
เอ่อ เรื่องใหม่นะครับที่ได้รับข้อมูลมาจากผู้บริหารจากการประชุม Opp Day นะครับ มีอยู่ สาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือ เอ่อ ถ้าดูตัวยอดขาย จาก เอ่อ ต้นไตรมาสสองมาถึงในปัจจุบันก็คือผ่านไปประมาณสัก สอง เดือนจาก สาม เดือนของไตรมาสสองเนี่ย ยอดขายยังออกมาแข็งแรงนะครับ เอ่อ สินค้าที่เป็นสินค้าสนับสนุนในรอบนี้เนี่ย ก็คือพวก เอ่อ มือถือค่ายจีนนะครับ ที่ออกมาใหม่นะครับ
อืม
Oppo Vivo Huawei นะครับ เอ่อ แล้วก็พวก Honor นะครับ พวกนี้ออกมา เอ่อ ขายค่อนข้างดีนะครับ ผมเข้าใจว่ามันเหมือนจะเป็นรอบหลักๆของการเปลี่ยนเครื่องมือถือนะครับ ถ้าจำได้เนี่ยรอบการซื้อเครื่องมือถือกันเยอะๆเนี่ยคือช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนช่วงมีโควิดนะครับ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ เนี่ยก็ผ่านมาประมาณสัก ห้า ปีแล้ว ก็ถึงรอบในการเปลี่ยนนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ก็คือเราคุยไปถึงไตรมาสสามและไตรมาสสี่นะครับ ว่าสินค้าที่จะออกมากระตุ้นยอดขายในไตรมาสสามและไตรมาสสี่คืออะไรนะครับ ก็คือไตรมาสสามเนี่ยเราน่าจะเห็นการเปิดตัวของ Nintendo Switch นะครับ สอง นะครับ ถ้าใครเป็นคอเกมก็คงจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าเอ้ยทางญี่ปุ่นเนี่ยที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้เนี่ย เอ่อ ยอดจองค่อนข้างแข็งแรงนะครับ คิดว่า เอ่อ SYNEX ก็จะได้ จะได้รับอานิสงส์นะครับจากเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน เพราะ SYNEX เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ เอาง่ายๆตลาดมันแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่เป็นเครื่อง เครื่อง เครื่องหิ้ว กับเครื่องจริงนะครับ ดังนั้นถ้าราคามันออกมา competitive เนี่ย ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่จะมาซื้อเครื่องจริงมากกว่านะครับ มองไปไตรมาสสี่ก็จะเป็นเรื่องของ iPhone สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็รวมถึง รอบของการอัปเกรดเครื่อง พี ซี Laptop นะครับ
อืม
ที่ใช้ Windows สิบ นะครับ ที่ทาง Microsoft เนี่ยจะยุติการ support เรื่องของการอัปเดตพวกเฟิร์มแวร์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็
ครับ
ต้องมารอดูแล้วกันว่า เอ่อ ครึ่งปีหลังเนี่ยผลกระทบจากสงครามการค้านะครับ ที่จะส่งผ่านมายังเศรษฐกิจบ้านเรา เอ่อ จะมารุนแรงมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าไม่รุนแรงเนี่ยผมเชื่อว่าปีนี้ก็จะเป็นปีที่ดีปีหนึ่งสำหรับพวกที่ เอ่อ ซื้อขายสินค้า ไอ ที นะครับ ด้วยไตรมาสหนึ่งเนี่ยที่รายได้ออกมาโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอ่อทำให้ผู้บริหารเนี่ยมั่นใจว่าไอ้ line up การเปิดตัวของสินค้าใหม่ๆที่จะมาตลอดทั้งปีเนี่ยจะช่วยทำให้ปีนี้เนี่ย SYNEX สามารถเอ่อสร้างรายได้ที่เติบโตได้ สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายที่วางไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
มุมมองของเรานะครับเรามีมุมมองเป็นบวกนะครับจากตัวความมั่นใจของผู้บริหารนะครับเอ่อราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงมารอลงมารอแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากต้นปีนะครับตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ พี อี สิบสอง เท่านะครับใกล้เคียงกับลบหนึ่ง เอส ดี ไม่เทียบเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีนะครับเราอย่างที่บอกเรามอง SYNEX เนี่ยเอ่อเป็น tactical play นะครับเอ่อเมื่อเอ่อบนความคลายกังวลของตลาดนะครับบนเรื่องของ ยู เอส tariff นะครับก็ยังแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ สิบหกจุดหก บาทครับ
ครับ พี่พิสุทธิ์ครับ คือโอเค อันดับแรกนะสำหรับสำหรับตัวผมเองนะ ผมก็นั่งเซอร์ไพรส์นะว่า guideline ไอ้ตัวที่ guidance ของทางผู้บริหารของ คอมเซเว่น กับ SYNEX เนี่ยเหมือนแบบคล้ายๆกันอย่างที่ว่า เอ้ย มันดูดีนะครับ แล้วก็ท่ามกลางไตรมาสสองด้วยที่อาจจะยังไม่ได้มีproduct
อืม
ใหม่ๆออกเยอะเนาะแต่ก็ยังดูเหมือนกับธีมที่หลายคนพูดอย่างที่พี่พิสุทธิ์เคยพูดว่า คอมเซเว่น ก็คือมีพูดถึงเรื่องของการใช้ iPad ครบรอบ ห้า ปีของโควิดเนาะก็มากันแล้วในเรื่องของการ
อืม
work from home นะครับเรื่องของอ่า SYNEX เองก็ดูเหมือนกับงบไตรมาสสองก็คือแบบไม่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 ได้อ่อนด้วยนะครับ ก็ดูเป็นเหมือนกับเทรนด์ที่อาจจะมาพร้อมกันทั้งคู่นะครับคำถามเลยคือตอนนี้คนกำลังจะมองว่าสมมติคนมองสองมุมมุมหนึ่งเลยคือยอดของ Apple เนี่ยมันเมื่อเทียบกับ non Apple เนี่ยกลายเป็น non Apple เนี่ยมันเพิ่มเพิ่มมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเนาะนะครับอ่าโอเคส่วนหนึ่งก็คือจากสินค้าจีนนะครับ
อืม
คนสมมติถามพี่พิสุทธิ์ว่าถ้ามันเป็นเทรนด์เนี้ยมันควรจะเล่น SYNEX มากกว่า คอมเซเว่น เนี่ยพี่พิสุทธิ์จะตอบคำถามตรงนี้ยังไง
อ่าได้ครับดูที่ revenue mix เลยง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อืม
อ่าส่วนประกอบของรายได้นะครับอ่า SYNEX เนี่ยขายสินค้าที่เป็น Apple เนี่ยคำว่า Apple คือรวมทุกอย่างนะทั้ง iPhone iPad นะครับอ่า
อ่ารวมทุกอย่างเลย อืม AirPods Apple Watch อะไรว่ากันไปอืม
ทุกอย่างนะครับ ประมาณสักเอ่อ เอ่อ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
อืม
นะครับอ่าที่เหลือเป็นขาย Non Apple นะครับก็คือหลักๆเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาก็เป็นเอ่อเขาเรียกไง
อืม
Exclusive Distributor ของพวก
อืม
Honor นะครับ
อืม
Huawei นะครับพวกนี้นะครับซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงนะถ้าใครติดตามข่าวพวกสินค้าไอทีเนี่ย
อืม ใช่ อืม
Huawei มาแรงมากในตลาดจีนนะครับชนะ Apple แล้วนะครับเอ่อส่วน
อืม
คอมเซเว่น เนี่ยต้องยอมรับว่าจุดแข็งก็คือ Apple
อืม
นะครับยอดขายของ Apple สำหรับ คอมเซเว่น เนี่ยเราคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะหมายความว่าเกมเนี้ยถามว่าถ้า Apple มันดีเนี่ยจริงๆมันดีทั้งสองคนแต่คนที่ดีกว่าคือ
ถูก
คอมเซเว่น
ถูก
แต่ถ้า Non Apple ดีเนี่ยก็จะดีทั้งสองคนด้วยแต่คนที่ดีกว่าคือ
อืม
SYNEX ครับ
อืม โอเค
อือฮึ
อ่ะ นั่นก็คือเปรียบเทียบชัดเจนนะ คือเราไม่ได้บอกว่า เฮ้ย ให้ pair trade มาอยู่ใน SYNEX อย่างเดียวเลยนะ ไม่ใช่นะ แต่เพียงแค่ว่าเราดูสัดส่วน revenue mix นะครับ เรื่องที่สองครับพี่พิสุทธิ์ พี่พิสุทธิ์คาดการณ์เรื่องการเปลี่ยน Windows ครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน
อืม
เพราะว่าอย่าลืม SYNEX เนี่ย นอกเหนือจากการขายไปเป็นเขาเป็น wholesale เนาะ นอกเหนือจากการขายตามให้ฝั่ง retailer แล้วเนี่ย เขามีการขายเข้าองค์กรภาครัฐซึ่งผม
อืม
assume เองนะว่าองค์กรภาครัฐส่วนใหญ่อะ Windows เกือบหมด องค์กรภาครัฐส่วนใหญ่ใช้ Apple น้อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไปถึงผมไปถึงเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะนะครับ
ครับ
ใช้ Windows ค่อนข้างเยอะ ไอ้ธีมเรื่องของพรบงบประมาณปี
อืม
หกเก้า ที่มันเพิ่งผ่านไปเมื่อสองวันนี้ และไอ้เม็ดเงินส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ามันลงไปที่แต่ละกระทรวงเนี่ย ที่มันเพิ่มมาทุกกระทรวงเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นการปรับ Windows ขึ้นมาครั้งใหญ่ในรอบไตรมาสสามเนี่ย
อืม
มันเพียงพอไหมที่ทำให้ SYNEX เนี่ยที่มันลบลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ year to date เนี่ยกลายเป็นรอบใหม่ของการเล่นเพียงแค่ Windows รอบเนี้ย
อืม ต้อง ต้องบอก บอกแบบนี้ ผมว่าถ้าเอายกเรื่องสงครามการค้าทิ้งออกไปก่อนนะ
อ่าโอเคยกเลิกนะโอเค
ยกเรื่อง เศรษฐกิจที่มันจะมี อ่า ที่เรา เรา เราก็ค่อนข้างจะ bear นะกับเศรษฐกิจในครึ่งปีหลัง
อืมอืม
อ่า ถ้ายกตัวนี้ทิ้งไปก่อนเนี่ย โอ้โฮ ผมว่ารอบเนี้ยการเปลี่ยนบิน การเปลี่ยนแล็ปท็อปแล้วก็ พี ซี เนี่ย น่าจะเป็น ไซเกิล ที่แข็งแรงเลย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ Windows ใหม่นะ
อืมเห็นด้วย
มันมี เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วเนี่ยมันมี
ใช่
มันมีเรื่องการ ปัจ ปัจจัยที่มากระตุ้นเรื่องของการเปลี่ยนเครื่อง แล้วก็อย่างที่บอกรอบที่การ เอ่อ ซื้อเครื่องหนัก ๆ เนี่ย ทั้ง เอ่อ พี ซี แล้วก็แล็ปท็อปเนี่ยมันอยู่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด
พอดีเป๊ะห้าปี
แล้วมันผ่านมาห้าปี ดังนั้นมัน มันเกิดสาม
อืม
อย่างเกิดขึ้นพร้อมกันในปีเดียวกันเนี่ย ผมว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แข็งแรงมากนะครับที่จะทำให้การเปลี่ยนเครื่องเนี่ยมันเกิดขึ้น
อืม
แล้วมองตลาด เอ่อ เรื่องพวก พี ซี แล็ปท็อปออกเป็น สาม ส่วนนะ จริง ๆ เป็น สองส่วนแหละ
อืม
อ่า บี ทู ซี กับ บี ทู บี แต่ บี ทูบี
อืม
เนี่ยก็แบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วย ก็คือ บี ทู บี กับ บี ทู จี นะครับ
ถูกต้อง
เอ่อ ตอนเนี้ยปัญหาประเด็นก็คือว่า
ก๊อป
เอ่อ ถ้ามองกันตัวที่แทบจะไม่ได้ผลกระทบเลยคือ
อืม
บี ทู จี
อืม
นะครับ อ่า เพราะว่างบออกมาต้องใช้งบ เร่ง ในการ ใช้งบ อันเนี้ยก็ถือว่า
บี ทูจี G นี่คือ government นะครับทุกคน G นี่คือ Gov นี่คือ
อา จีคือ Government ใช่ครับ
government อ่าครับ
อืม ก็คือ อ่า อันเนี้ยจะส่งผลดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง SYNEX เองเนี่ย อ่า ที่เขามี เอ่อ ช่องทาง อ่า ในการที่จะเข้าไปสู่ตลาดองค์กร รวมถึงภาครัฐเนี่ยมากขึ้น แต่เขาก็ไม่ได้เป็นคนเดียวนะ ก็มีหลาย ๆ คนที่ทำ
อืม
แต่เวลา SYNEX ทำเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมาแบบเป็น พาร์ตเนอร์ เป็นพันธมิตรกับคนที่สามารถเข้าไปในองค์กรพวกนั้นได้ ส่วนเขาเนี่ยเป็นส่วนในการที่จะ ซัปพลาย ของให้กับ เอส ไอ นะ ส่วนใหญ่พวกนี้เราจะใช้ เอส ไอ นะ เขาไม่ได้เป็น เอส ไอ แต่เขาเป็นพันธมิตรกับ เอส ไอ ที่ เอส ไอเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับภาครัฐ
อืม
ที่จะเข้าไป
อืม
bid งานเพื่อให้ได้งานดังกล่าวนะครับ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีก อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ SYNEX เนี่ย ในแง่ของการกระจายตัวของรายได้เนี่ยก็แข็งแรงนะครับ เมื่อเทียบกับ คอมเซเว่น คอมเซเว่น เนี่ยจะเป็น บี ทู ซี ส่วน ร ร้อยละ เก้าสิบแปด หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เริ่มมีทำ บี ทู บี บ้างแต่ยังน้อยอยู่นะครับ อันที่ หนึ่ง อ่า ส่วน ส่วนของตัว Windows เนี่ย แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเศรษฐกิจครึ่งปีหลังมันไม่ดีเนี่ย พวก เอ่อ เอกชน
Corporate
รรวมถึง
อืม
อ่า ครัวเรือนเนี่ยก็จะชะลอนะ ผมว่า บัดเจต ก็อาจจะชะลอ แทนที่จะเปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเปลี่ยนเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเท่าที่จำเป็นนะครับ หรือ อ่า เครื่องไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกัน อัปเกรดซอฟต์แวร์เอานะครับ อ่า Household ก็คงจะมีผลกระทบบ้าง ครัวเรือนก็จะมีผลกระทบบ้าง แต่อย่างไรก็ตามมันคือการแค่ delay การเปลี่ยน
อืม
นะ มันไม่ได้สามารถที่จะบอกว่า เฮ้ย ไม่ต้องเปลี่ยนเลยตลอดไป ไม่ใช่ ก็คือแค่ delay จากครึ่งปีหลังปีนี้ไปเป็นปีหน้า
อืม
ยังไงมันต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะ ไม่เร็วก็ช้าครับผม
อืม
อืม
อืม แล้วอย่าลืมนะครับ รอบนี้ Microsoft เขาเตรียมพร้อมตัว Azure ไว้แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไปติดตามกันได้นะ ตัวชูธงของเขานะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่าย Windows ในรอบนี้นะครับ แล้วก็จริงๆผมเห็นด้วยกับพี่พิสุทธิ์เลยนะ ก็คือยอมรับก่อนว่าในส่วนของตัว Corporate เนี่ย ท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้เขาอาจจะมีการ delay บ้าง แต่ภาครัฐเนี่ยไม่มี
อืม
delay นะครับ ใช้จ่าย disbursement นี่ ตามคาดนะครับ น่าจะเป็นตัวเดียวที่เป็นการหล่อเลี้ยง จี ดี พี ด้วยเนาะ ตัวอื่นก็ลง ไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นการเบิกจ่ายงบพรบงบประมาณนะครับ ก็เลยมองว่าตัวนี้อย่างน้อยเนี่ย
อืม
downside ในฝั่งตัวรายได้ของภาครัฐ ในการขายของให้ภาครัฐอ่ะ ผมว่าอาจจะไม่ได้มี downside มากนักนะครับ ก็
อืม
เดี๋ยวมาลองติดตามกันนะครับ อาจจะ หยุดลงแล้วอาจจะไปรอดูอีกทีนึง คือในช่วงไตรมาสสามก็ได้นะสำหรับตัว SYNEX นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ขอบคุณทางพิสุทธิ์มากครับ